วิธีการสมัคร สมาชิก SUEDEE ก็อันดับแรกนะครับผมเข้าไปที่แอป SUEDEE ก่อนได้เลยนะครับแอป SUEDEE นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ระบบจะพาเข้ามาสู่หน้าล็อกอินนะครับผมด้านบนจะเป็นที่ล็อกอินนะครับ สำหรับคนที่มีพัส username password แล้วนะครับ ก็สามารถกรอก username password แล้วก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับผม ส่วนที่คนยังไม่เป็นสมาชิกนะครับ ก็ให้มาดูตรงที่ยังไม่เป็นสมาชิก SUEDEE แล้วก็กดที่นี่นะครับ แล้วก็จะเป็นการระบุ username นะครับผม สามารถระบุ username อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ระบุ password นะครับ ให้ตรงกันนะครับผม ถ้าสมัครสมาชิกแล้วอพอกรอกเสร็จแล้วก็กดสมัครสมาชิกนะครับ ถ้าเกิดมีการซ้ำของ username มันก็จะไม่สามารถสมัครได้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดสมัครได้จะมีเลขที่สมาชิกนะครับ ขึ้นมานะครับผม เราก็ทำการกรอกชื่อนะครับ แล้วก็นามสกุลนะครับ แล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือการกรอกผู้แนะนำนะครับผม อาจจะเป็นการกรอกชื่อหรือว่ารหัส สี่ตัวท้าย ห้าตัวท้ายก็ได้นะครับ ก็คือพอกรอกเสร็จแล้วแนะนำให้กดวงกลมด้านหลังเลยนะครับ ไม่ต้องกด enter ที่คีย์บอร์ดนะครับ ก็พอเสร็จแล้วก็คลิกเลือกนะครับ ด้านหลังนะครับ ที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ สมมติว่ามันมีหลายรหัสนะครับ แล้วก็เช็คว่ารหัสผู้แนะนำจะให้เป็นรหัสไหนนะครับ แล้วก็กดได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อ test หรือนามสกุล test นะครับ มันก็จะขึ้นหมดนะครับ แล้วกดบันทึกนะครับผม ตรงนี้ก็คือถือว่าเป็นการสมัครสมาชิกสมบูรณ์แล้วนะครับ สวัสดีครับ